สวย สวย จะบอกว่าถ้าทอดอ่ะมันจะเป็นอีก feel หนึ่งนะครับแต่ถ้าเราจี่อ่ะมันจะอร่อยมันจะมีรสชาติของเนื้อปูมากขึ้น ผมจะทำการเลมอนเบย์แต่มันไม่ต้องไหลตามนี้นะเอาแค่นี้พอนะครับ สวัสดีครับวันนี้คุณพบกับรายการกินกับเคราอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะพาคุณไปท่องยุโรป crab cake ก็คือทำให้เป็นกลมๆนะครับนี่เราทำสไตล์ยุโรปนะครับแต่วันหน้าเราจะมาทำสไตล์ไทยอาจจะเป็นเขียวหวานพริกแกงใต้ครับเราลองทำดูทำไปเรื่อยๆนะครับว่าอาจจะมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันอร่อยแล้วเราชอบที่สุดครับมาครับง่ายๆครับวันนี้จะมีเนื้อปูมายองเนสมัสตาร์ดนะครับพริกไทย pepper นะครับเกล็ดขนมปังนะครับมีแป้งอเนกประสงค์นะครับมีไข่ไก่มีเกลือนะครับแค่นี้เองง่ายๆนะครับเอาล่ะผมจะมาเริ่มขั้นตอนการทำนะครับขั้นแรกเราต้องยีปูผมใช้มือเลยนะยีปูให้มันเป็นเส้นๆนะครับให้มันละเอียดละเอียดนะ เนื้อปูมันก็จะค่อนข้างจะเละๆหน่อยๆนะผมขออนุญาตเช็ดมือก่อนโอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใส่เกลือนะครับโรยเลยหน่อยเดียวพออาหารฝรั่งนะครับเขาจะไม่ค่อยมีเครื่องปรุงรสเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะใช้เกลือกับพริกไทยพริกไทย อันนี้เด็กกินได้นะครับเบสคำเกล็ดขนมปังนะครับใส่ไปเลยแป้งอเนกประสงค์ไม่ต้องเยอะมากนะครับ มัสตาร์ดใส่ไปเลย มัสตาร์ดจะทำให้มันหอมนะครับไข่ไก่2 ฟองแต่ผมทำเยอะไง แล้วก็คนให้เข้ากันเลย โอเคนี่ครับอันนี้ก็เริ่มจะสวยๆนะดูดิผมว่ามันน่ากินมากเลยนะ มาป้อน
君の虜になってしまえばきっと。
เอาหลังจากที่เราผสมเข้ากันแล้วเราจะใส่มายองเนสนะครับมายองเนสนี่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ารสชาติเขากลมกล่อมอยู่แล้วนะครับวันหลังผมจะมาสอนวิธีการทำมายองเนสให้จริงโอเคโหนี่ต้องบอกว่า เป็น crab cake แบบสมบูรณ์แบบจริงเพราะว่าเนื้อปูมาเต็มต่อไปเราใส่พาสลีย์แต่ผมไม่มีพาสลีย์ครับผมใช้ coriander แทนนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะใช้อุปกรณ์แก้วอันนี้นะครับตัดเพื่อทำให้มันเป็นบล็อกนะครับเวลาเราเอาปูลงไปทอดครับจะได้สวยๆนะครับ หลังจากที่เราผสมแล้วนะครับเราจะเริ่มไปสู่การทอดแล้วนะครับผมก็จะใช้อุปกรณ์ที่ผม ตัดเมื่อกี้นะครับมาโดยแล้วก็ใช้กับตะหลิวนะครับเพื่อวางให้เป็นวงกลมนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะเอา น้ำมันออกหน่อยก่อน แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะครับ ไม่อยากให้มันไหม้ สวย สวย โอเคเห็นไหมครับสีจะแตกต่างกันนะครับจะบอกว่าถ้าทอดอ่ะมันจะเป็นอีก feel หนึ่งนะครับแต่ถ้าเราจี่อ่ะมันจะอร่อยมันจะมีรสชาติของเนื้อปูมากขึ้น เอาละครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับกับ crab cake มันคือปูล้วนๆเลยนะครับอย่างที่คุณเห็นว่าเราจะใส่แต่เนื้อปูเยอะมากที่เหลือจะเป็นไข่แล้วก็แป้งเกล็ดขนมปังนิดหน่อยครับคราวนี้วิธีการกินนะครับเราก็จะมีมะนาวนะครับกับมายองเนสนะครับผมจะทำการเลมอนเบย์แต่มันไม่ต้องไหลตามนี้นะเอาแค่นี้พอนะครับ คุณก็จะได้อาหารยุโรปอีกสไตล์หนึ่งนะครับที่ทำกับปูซึ่งผมต้องบอกว่า มันอร่อยนะครับคราวนี้เราลองมาชิมกันดูนะ คุณจะรู้ว่ามะนาวอ่ะมันชูรสปูแค่ไหนผมชอบมะนาว มันแบบ เปลี่ยนเป็นอีกรสชาติหนึ่งเลย อร่อยมากผมว่าเป็นอาหารที่คือกินเรียกน้ำย่อย มันแตกต่างนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากกินอาหารจานอื่นต่อไปนะครับ จกนี้นะ แหมผมไม่น่าเอาพริกมาทำให้มันสวยเลย พอมีกลิ่นพริกเข้ามามันก็เป็นอีกสไตล์นึงไปเลยยังไงถ้าเกิดชอบ รายการกินกับเครานะครับช่วยกด Subscribe กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับฝากติดตามใน Facebook นะครับเพจฉลุยนะครับรวมถึง TikTok Instagram ด้วยนะครับยังไงวันนี้ crab cake อร่อยมากครับแล้วเจอกัน EP หน้าว่าเราจะทำอะไรนะครับผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับสวัสดีครับ